จัดตัวรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบรนด์หลัก isuzu เข้ามาให้ใหม่นะคะ ใครที่พลาดก่อนหน้านี้ไม่ต้องกังวลเติมสต็อกให้แล้วกับ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z Prestige Highlander เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ปี สองพันสิบเจ็ด ได้เป็นกระบะนะคะ เกียร์ออโต้และที่สำคัญเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและออปชั่นกันโฉม All New ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับรายละเอียดไฟหน้าตาเหี่ยว โคมไฟแท้เดิม ได้ไฟตัดหมอกล่างมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยแท้ isuzu ยางปี สองพันยี่สิบสี่ และในส่วนของภายในนะคะ บอกเลยสภาพสวยมาก ได้เป็นตัวเบาะสีดำมาพร้อมกับเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction และตัวหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ เป็นตัวหน้าจอ Android Air Auto Gear Auto สำหรับคันนี้นะคะ ราคาดีและกรณีจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาท ได้เป็นรถกระบะ สี่ ประตู ยกสูง Highlander แบรนด์หลัก และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปี เครื่องยนต์ Z Prestige ดี ดี ไอ มาพร้อมกล้องถอย โคมไฟหลังแท้เดิมสภาพสวยเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล ใครที่กำลังตามหากระบะ D-Max เครื่อง สามพัน อยู่ ได้ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ สนใจติดต่อ thorauto ได้เลยค่ะ